นะสาวนุ้ยก็บอกอะนะ มีอะไรสาวนุ้ยก็ทำแบบนี้นะคะไม่ได้ไอ้นี่อะไรมากมายนะคะกับ FC นะคะ คือ ถ้าเกิดช่องนู้นจับไม่ได้บางครั้งมันจะมีหลายๆช่องถามว่าสวยไหมการตั้งกล้องสวยมากค่ะ เป็นการตั้งกล้องที่สวยมากเลยนะคะตอนนี้บอกจริงๆนะคะ นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ ใครที่อายุ มากกว่าสาวนุ้ยสาวนุ้ยก็อีพาไปเที่ยววันเด็กนะคะ <laughs> นะคะอีพาไปเที่ยววันเด็กนะคะ1ไลค์1แชร์นะคะ1ไลค์1แชร์นะคะ สาวนุ้ยก็เอ้ยระวังรถ ค่ะ เนี่ยนะคะ บางครั้งก็คุยนะคะบางครั้งก็คุยนะคะบางครั้งก็คุย มีอะไรเราก็คุยกันนะคะมีอะไรเราก็คุยปรึกษาได้ทุกอย่างนะคะกับสาวนุ้ยปรึกษาได้ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะยังไงนะคะสาวนุ้ยก็ปรึกษาได้ทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวทางอื่นๆมั่งนะคะ ค่ะ นะคะสาวนุ้ยก็ไม่ได้เดินได้ค่ะเดินได้เดินได้เดินได้เลยเดินได้เลยนะคะ นะคะ ไอ้นั่นด้วยนะคะสาวนุ้ยก็บอกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันนี้ก็ไปสองที่นะคะไปสองที่ไปมาสองที่วันนี้นะคะ ไปมาสองที่คือ ที่นี่กับที่ปทุมวันนะคะบวกลบคูณหารค่ารถแล้วก็ตกประมาณ220 บาทนะคะ ไปกลับนะคะไปกลับขาไปค่ามอเตอร์ไซค์ไปถึงนู่นเลยนะคะ100แล้วก็ขากลับมาก็ นะคะก็มากับคุณพี่มาศนะคะก็มากับคุณพี่มาศนะคะก็ช่วยค่าน้ำมันพี่มาศไปอีก100นะคะที่มานะคะแล้วก็กลับบ้านนะคะแล้วก็มาตอนเย็นนี่อีกนะคะ มาตอนเย็นนี่อีกนะคะนี่เป็นค่าการเดินทางของสาวนุ้ยนะคะคุณลุงก็ได้ปักหมุดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ FC ท่านใดเอ็นดูหรือเมตตา สาวนุ้ยก็ช่วยสนับสนุนได้นะคะแต่ ถ้าเกิดช่วยสาวนุ้ยแล้วเดือดร้อนไม่ต้องนะคะไม่เอานะคะสาวนุ้ยไม่เรียกร้องแต่อย่างใดนะคะ ปักแล้วก็ต้องบอกนะคะเดี๋ยวหาสาวนุ้ยหยิ่งนะคะทั้งสองเพจเลยนะคะคุณลุงศักดิ์ก็ปักหมุดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องเอาโทรศัพท์เครื่องเก่าไปเปลี่ยนหน้าจอก่อนนะคะ เพื่อจะเอามาทำการไลฟ์สดนะคะ มาทำการไลฟ์สด เดี๋ยวจะต้องลบคลิปอะไรต่างๆในนี้ออกเพื่อเป็นเครื่องว่างนะคะ ให้เครื่องมันว่างนะคะยังไงก็ขอบคุณ FC นะคะ ทักทายได้นะคะ ทักทายได้ ฝากด้วยนะคะ สาวนุ้ยไลฟ์สดนะคะ ช่องยูทูบเบอร์นะคะ ช่วยกดเข้าไปติดตามให้หน่อยนะคะ 100 กับ 1 ท่านนะคะ สาวนุ้ยจะสามารถไลฟ์สดได้นะคะ ต้องหา FC ที่ติดตาม 100 กับ 1 ท่านก่อนนะคะ เราจะทำการไลฟ์สดได้นะคะคือเป็นการ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือเปิดไอ้นี่ได้เลยนะคะ ก็ดูนะคะ อย่างน้อยๆก็เป็นช่องสำรองในภายภาคหน้านะคะ ทั้งของสาวนุ้ยทั้งของคุณลุงอะนะคะ ยังอีก4นาทีนะคะ อีก4นาทีนะคะ อีก4นาทีบางครั้งก็ไม่แน่นะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะว่าเราจะไอ้นี่ไหม เที่ยวที่ห้องสาวนุ้ยต่อได้นะคะ เที่ยวที่ห้องสาวนุ้ยต่อได้เลย FC ท่านไหนอยากไปนะคะ ไปนั่งคุยกับสาวนุ้ยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปไอคอนกันนะคะ พรุ่งนี้วันเด็กนะคะ จะไปไอคอนกันนะคะ เราไปเที่ยวกันนะคะ ไปเที่ยวลานน้ำพุกันนะคะ เลิกจากนี้ก่อนนะคะ เลิกจากยืนหยุดขังแล้วเราก็นั่งรถต่อกันไปเลยนะคะ พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวนะคะ ส่วนช่วงเช้าเดี๋ยวดูกิจกรรมว่าตรงไหนมีกิจกรรมงานวันเด็กนะคะ ถ้าแต่ก่อนน่ะสาวนุ้ยไปก็คือเขาดินกับลานพระรูปนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้งคะ ไม่มีแล้วมั้งคะ ทักทายคุณพี่เทนขอบคุณคุณพี่เทนด้วยนะคะ สวัสดีคุณพี่เทนนะคะ สิ่งใดที่ช่วยสนับสนุน ไม่ใช่สิที่ให้ของขวัญปีใหม่ของสาวนุ้ยนะคะ ก็กลับไปหาพี่เทนร้อยเท่าพันเท่านะคะ ยังไงสาวนุ้ยก็ขอบคุณด้วยนะคะ เป็นการช่วยชีวิตสาวนุ้ยได้หลายวันเลยนะคะ <laughs> นะคะ คุณพี่เทนขาอย่าลืมกดติดตาม YouTube ให้สาวนุ้ยด้วยนะคะ สาวนุ้ยเว้นวรรคและก็ไลฟ์สดนะคะ ช่วยกดติดตามสาวนุ้ยให้ด้วยนะคะ คุณพี่ค่ะ ตอนนี้สาวนุ้ยกำลัง ไอ้นี่ช่องของตัวเองนะคะ เพื่อเป็นช่องสำรองกับคุณลุงอะนะคะ ถ้าว่าไม่มีช่องสำรองเดี๋ยวเยอะค่ะ เดี๋ยวไม่รู้วันไหนลูกพี่กับลูกน้องจะบ้ากันขึ้นมานะคะ เผื่อมีอะไรบ้ากันขึ้นมาเราก็จะได้ลุยกันนะคะ เผื่อโดนไอ้นี่ช่องบล็อกช่องอะนะคะ เราก็3 เดือนนะคะ กว่าจะได้เปิดใหม่อ่ะ3 เดือนกว่าจะได้กลับมาไลฟ์สดอีกนะคะ สาวนุ้ยก็เลยต้องเตรียมไว้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากด้วยนะคะ สาวนุ้ยเว้นวรรคไลฟ์สด นะคะช่วยเข้าไปกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่ออะไรอะไรนะคะ ไลฟ์ไปแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งแม่กระเทยแล้วก็สาวนุ้ยนะคะ ขอบคุณของฝันด้วยนะคะ คุณพี่เทนขา นะคะสาวนุ้ยก็ไม่ได้นี่อะไรนะคะ ขอบคุณ จริงๆอะนะคะ ขอบคุณจริงๆ นะคะ เราก็แบบนี้นะคะ เดี๋ยวกดติดตามช่องให้ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ บอกเพื่อนด้วยนะคะ ชวนเพื่อนด้วยนะคะ ตอนนี้สาวนุ้ยยังไลฟ์สดไม่ได้นะคะ คือ สาวนุ้ยจะ อัพวิดีโอไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปให้มี คนดูนะคะ ว่ามี FC ติดตามนะคะว่าเรามาอยู่หน้างานกันแบบไหนนะคะ ทุกสถานที่นะคะ เมื่อครบ100 คน 101 คนเมื่อไหร่สาวนุ้ยก็จะทำการ ไลฟ์สดได้นะคะ ทางยูทูบเบอร์นะคะ ยังไงสาวนุ้ยก็ ฝากด้วยนะคะ บอกแล้วนะคะ มีสื่อเพิ่มช่องมามันก็ดีนะคะ มันจะได้มีมุมมองนะคะ แต่บางครั้งมันอาจจะเป็นสื่อคนเดียวกันก็เถอะนะคะ เราสามารถมีหลักฐานอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ มีหลักฐานได้หลายๆอย่างนะคะ เดี๋ยวส่วนเรื่องน้องอานนท์อาการของน้องอานนท์ยังไง เดี๋ยวฟังจากคุณพ่อนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเสร็จแล้วนะคะ
ครับวันนี้วันศุกร์ที่
ไปค่ะ
6 มกราคม 2025 นะครับ เป็นวันที่ 138 ที่พวกเรามาทำกิจกรรมยืนหยุดขัง เพื่อ เรียกร้องให้ศาลทบทวนตัวเองนะครับและเปิดโอกาสให้ศาลทบทวนตัวเอง ในการ ใช้หลักการที่ถูกต้องของกระบวนการยุติธรรมด้วยการให้สิทธิการประกันตัวกับ
เจ็ดบุ๋มมั่ง
ผู้ถูกกล่าวหานะครับยังไม่ใช่ผู้กระทำความผิด ซึ่งปัจจุบันนะครับมีผู้ถูกกล่าวหาอยู่ทั้งหมด 20 คนนะครับผู้ถูกกล่าวหาทางการเมืองในจำนวนนี้เป็น เยาวชน 2 คนนะครับ ก็มีข่าว ที่น่าชื่นชมนะครับที่ศาลได้ทบทวนหลักการที่ถูกต้องและก็นำมา ใช้นะครับ โดยเป็นการ บอกเล่าจาก ทนายรอนนะครับนรเศรษฐ์นาหนองตูม ว่า ศาลจังหวัดจันทบุรีพิพากษายกฟ้องความผิด ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 กรณีจำเลยถูกกล่าวหาว่าดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ศาลได้วางหลักในการวินิจฉัยว่า คำว่าพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ย่อมหมายถึง พระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์อยู่ขณะที่มีการกระทำความผิด มิใช่พระมหากษัตริย์ในอดีตซึ่งเสด็จสวรรคตไปแล้ว มิฉะนั้นจะหาขอบเขตอันเป็นองค์ประกอบความผิดมิได้ คำวินิจฉัยของศาลเป็นไปตามข้อต่อสู้ของจำเลย กับทนายความจำเลย ถือเป็นคำพิพากษาที่สอดคล้องกับหลักการ และความเห็นทางวิชาการของอาจารย์หยุดแสงอุทัย อาจารย์จิตติติงสพัฒน์อาจารย์สาวิตรีสุขศรี และนักวิชาการท่านอื่นๆที่ได้ยื่นเป็นเอกสารประกอบการ